สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไม่จบหมอปลาเดือดจัดลุงพลสร้างเรื่องอีกลั่นตอนไม่ดังหมามันยังเมินเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 63 หมอปลาหรือนายจิรพันธ์เพชรขาวมือปราบสัมภเวสีโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้วันที่หลายอย่างก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาสิ่งที่เคยรู้ก็เหมือนไม่เคยรู้สิ่งที่ไม่เคยรู้ก็เริ่มมาเรียนรู้แต่ที่รู้ตอนนี้แล้วมันหายสงสัยคือสิ่งที่เคยเดาไว้มันถูกว่าคนที่เคยบอกจะแฉคนทั้งหมู่บ้านคือแพะที่เราเคยช่วยเหลือรักใคร่กันเขาบอกว่าถ้าหวยมาตกที่ผมผมจะแฉให้หมดทุกคนนั่นหมายถึงรู้แต่ปิดบังว่าไม่รู้ใช่หรือไม่สิ่งที่เคยยึดเหนี่ยวว่าไม่เคยสนใจเรื่อง save ตัวเองมากไปกว่าหาตัวคนร้ายให้ได้สงสารเด็กเป็นที่สุดจนยอมวางเงินก้อนตั้งรางวัลนำจับแต่สุดท้ายกลับปิดประตูตีแมวไล่คนช่วยดันคดีออกไปจากชีวิตทางอ้อมพยานที่ไม่เคยมีจู่ๆจะมีแต่ก็ไม่กล้าสักทีเพราะคนดังที่แสนดีไม่คิด save เขาแล้วเขาจะช่วยทำไมจากคดีคนตายกลายเป็นเรื่องตลกร้ายว่าใครจะรวยหมู่บ้านสีเทาจะกลายเป็นแดนมหัศจรรย์ที่ไม่มีกลิ่นอายความเศร้าน้ำตาของความรักกลายเป็นน้ำตาของความผิดหวังคนรักกลับมาชังแต่คนชังกลับทำว่ารักปกป้องกันและกันโดยไม่มีใครรู้เรื่องง่ายๆแต่กลายเป็นซับซ้อนซ่อนปมคนที่ปกปิดกลายเป็นคนที่น่าเห็นใจคนร้ายหายไปกับสายลมแห่งอิทธิพลและผลประโยชน์คนที่เคยดูเปิดเผยยอมถูกถ่ายทำติดตามตีแผ่ทุกคำถามกลับมาจำกัดสิทธิ์ตั้งกฎการเข้าใกล้ข้อห้ามเผยแพร่ด้านแย่ขอแค่ด้านดีๆคนที่ไม่เคยฟ้องกลับใส่ความให้ร้ายแต่จะไล่ฟ้องยูทูบเบอร์ที่บันทึกภาพด้านจริงที่อาจดูไม่ดีคำว่าเคยอยู่อย่างพอเพียงกลายเป็นยังไม่เพียงพอคนที่ไม่เคยมีญาติกลายเป็นยุยญาติเยอะคนที่เคยโดนคนอื่นกระแนะกระแหนกลายเป็นกระแนะกระแหนคนอื่นอย่างชาญฉลาดเรื่องคดีคนตายกลายเป็นเรื่องผลประโยชน์จากคนชัดเจนที่ดูง่ายกลายเป็นดูยากยามขอบคุณคนนับพันพูดออกสื่อแต่ยามหักหานน้ำใจใครที่เขาหวังดีกลับห้ามบันทึกภาพและเสียงคนที่เคยบอกอยากให้คดีจบอยากรู้ตัวคนร้ายแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นไม่อยากได้คำตอบจะพัฒนาหมู่บ้านคนโกหกแต่ยังไม่พัฒนาความซื่อสัตย์และสัจจะจากคนที่เคยยกมือไหว้กลายเป็นไหว้ไม่เป็นจากคนที่เคยยิ้มแย้มทักทายกลายเป็นเสือยิ้มยากทางนี้หลังจากหมอปลาเดินทางกลับจากจังหวัดมุกดาหารผู้สื่อข่าวเดินทางไปสอบถามหมอปลาเปิดเผยว่าตนประกาศยุติในเรื่องการติดตามคดีกรณีน้องชมพู่จากเดิมที่นัดหมายเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะขึ้นไปเพื่อติดตามคดีแต่หลายคนก็เปลี่ยนไปประกอบกับทราบข้อมูลมาจากหลายฝ่ายว่าเรื่องนี้คนส่วนใหญ่ไม่ให้ความจริงเกี่ยวกับทางคดีร่วมการปกปิดข้อมูลมีการวางแผนอย่างเป็นระบบตนซึ่งเป็นคนนอกดื้อดึงไป คนที่ให้ข้อมูลก็จะอยู่ยาก ดังนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนดีกว่า ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างตนกับลุงพลนั้น ตนไม่อยากพูดอะไรมาก คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ แต่อยากจะฝากถึงลุงพลว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ลุงพลโกนหัว และถูกสังคมเพ่งเล็งว่าเป็นผู้ต้องสงสัย ใครที่เข้าไปหา และวันนี้คนที่เข้ามาหาเขาหวังอะไร ตนมองว่าต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ แต่ตนเตือนด้วยความหวังดี ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ